สีแดงและสีขาวนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรามาดูคำทำนายคำว่าสีขาวก่อน คนที่เลือกสีขาวความหมายประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้นผมจะหลับตาดูนะครับ พรุ่งนี้จะมีอะไรทำเยอะแต่จะเหนื่อยล้านิดนึง แล้วก็เพลียนิดนึง แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะนอนเร็ว พรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้ แล้วก็รู้สึกว่า เอ่อ อยาก อยากจะกินน้ำดีๆ อร่อยๆ พักผ่อน แล้วก็เสร็จธุระก็อยากจะแบบพักผ่อนเยอะๆ ฉะนั้นเวลาใครทำงานในคนที่เลือกสีขาวก็จะเป็นคนที่เรียกว่า ค่อยๆทำ ค่อยๆทำอย่างเป็นระบบ ไม่รีบไม่เร่ง ว่าเดี๋ยวจะทำนี่ทำนั่นทำนี่ แล้วค่อยๆทำอย่างมีความสุข เพียงแต่ว่าอยากจะนอนเร็ว ตื่น ตื่นช้า หรืออาจจะตื่นเร็วแต่รีบกลับมาพักผ่อนให้เพียงพอ ฉะนั้นจะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนะครับ อ่ะ คนที่เลือกสีขาว พรุ่งนี้จะมีข่าวดีก็คือจะมีคนติดต่อ เรื่องเอาเงินมาให้ หรือการทำงานหรือเงินจะเกิดเข้ามาในกระเป๋าหรือในบัญชีนะครับ ที่สำคัญที่สุดมีเกณฑ์ต้องโอนเงินในการชำระค่า อาจจะเป็นสาธารณูปโภค ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำอะไรก็ได้ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ อ่ะ คนที่เลือกสีแดงประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้เอาสีแดง เขาเรียกว่าตามใจทุกอย่าง ไม่รู้จะพอใจอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ย โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนรัก คนที่เลือกสีแดง เช่นสมมุติมีแฟน เราก็ตามใจเขาทุกอย่าง จะเอาอะไรอีก หรือตามใจลูก ตามใจพ่อ ตามใจแม่ แล้วเรารู้สึกว่าให้แล้วนะ ทำดีแล้วนะ ยังไม่พออีกเหรอ อะไรเงี้ย หรือว่าคิดน้อยใจเล็กน้อย หรือว่าปรารถนาอยากให้เขาเข้าใจเรามากขึ้น คนที่เลือกสีแดงนะครับ แล้วก็คนที่เลือกสีแดงเนี่ย อยากจะกินอะไรที่แบบรวดเร็วจบไว แล้วก็จะไม่ ไม่ไปคุยกับใครมาก ความหมายก็คือเก็บตัว แล้วก็พูดน้อยกว่าทุกๆวัน คือมีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้ตัดสินใจ มีเรื่องแก้ไข ทั้งหมดแล้วเป็นเรื่องของความผูกพัน เป็นเรื่องของสิ่งที่เราอะไปเกี่ยวข้อง แล้วเราอยากจะไปช่วย อยากจะไปลดภาระตรงจุดนี้นะครับ อ่ะ ฉะนั้นคนที่เลือกสีแดงถือว่าเป็นสีที่แบบตรงข้ามกับความรู้สึก